ครับ สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่าน แล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของพี่ต่ายนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในไทยหรือต่างประเทศนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอแสดงความห่วงใยนะครับ ให้กับพี่น้องคนงานไทยที่อยู่ที่อิสราเอลเนาะ ก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าดูข่าวแล้วข่าวไม่ค่อยดีเมื่อวานนะ ก็รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาส่งมอบกัน เปิด ก็เรียกว่าเปิดประเดิมของเดือนใหม่เลยนะครับ ก็คือวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเอง เป็นวันพุธนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์พี่ต่ายต้องไปออกบูธที่คูเมืองก็สามารถไปเจอกันได้ที่งานไร่อ้อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญใครชมคลิปนี้นะครับ ตรงกับวันหวยออกก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เลยแล้วกันนะครับ คันนี้ Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับ เกียร์ธรรมดา สีเทาแรมโบ ราคา เก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท พูดต้องเว้นวรรคเพราะว่าต้องทวนราคานะครับ ราคามีการเปลี่ยนใหม่ ล้อแม็ก สิบแปด นิ้วยางบริสโตนบันไดข้างนะครับ มีมาให้ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กันสาดติดให้เรียบร้อย จานรองมือเปิดเรียบร้อย อ่ะ ให้ดูข้างๆ สวยงามน่าใช้มากๆ แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ จนกระทั่งเมื่อวานมีลูกค้าหนึ่งท่านนะครับ เอาเจ้าคันนี้ไปเทียบกับเจ้าตัว Active เว้ย โอ้โห คิดดูออกตัว Z นะครับ คุณได้เบาะหนัง เดี๋ยวเราจะไปดูภายในระบบความปลอดภัยคุณก็ได้ครบถุงลม สอง ลูกนะครับ เอ บี เอส ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว ออกตัวในทางลื่น ออกตัวในทางลาดชัน ลงทางลาดชัน แถมคุณยังได้เจ้าตัวไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ กระจังหน้า สอง ชั้นสีบรอนซ์ที่มีความหรูหรามากๆ ยังไม่พอนะครับ คุณยังได้ไฟตัดหมอกที่เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี แล้วก็ดีไซน์การออกแบบกระจังหน้าก็ออกแบบให้มีความรูรมและคงความสปอร์ตไว้เป็นอย่างยิ่งเลย กระจกนะครับพับไฟฟ้าปรับด้วยไฟฟ้า โห หล่อมากๆ หลายๆท่านนะครับ อาจจะอยากดูใกล้ๆเนาะว่าพี่ต่ายไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูช่วงนี้ในส่วนของตัวเบอร์ยางของเขา ตัวนี้เป็นยาง Bridgestone นะครับ เป็นยางที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ เวลาที่เปลี่ยนเนี่ยพี่ต่ายก็เลือกใช้นะครับ ราคาอาจจะไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ แต่ว่าเรื่องความใส่ใจเรื่องพูดง่ายคือของดีราคามันก็สูงก็ปกตินั่นแหละนะครับ แต่ก็ไม่สูงเกินค่ายอื่นมากเท่าไหร่ แต่พี่ต่ายก็เลือกใช้ตลอดนะสำหรับเจ้าตัวยาง Bridgestone นะครับ ตัวล้อเป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วดิสเบรกนะครับ กันสะเทือนด้านหน้าก็จะเป็นอิสระปีกนกสองชั้นนะครับ พร้อมคอยสปริงเสริมด้วยเจ้าโชคอัพแกนนั่นเองโหอ่ะอีซูซุของเราให้ยาง Bridgestone ไปเลยให้ยางอย่างดีนะ แล้วก็บันไดข้างนะครับ เราก็แจ้งกันไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าให้มาเรียบร้อย ข้อดีของการมีบันไดข้างก็คือช่วยให้อาจจะเป็นผู้สูงอายุนะครับ หรือว่าผู้ที่มีสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เหยียบบันไดข้างแล้วก็จับมือจับที่อยู่เสากลางนะครับ เข้าไปภายในตัวรถได้สะดวกสะดวกสบาย แหมจะบวกอย่างเดียวเลยหวยออก สะดวกสบายแล้วก็มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง กันสะเทือนด้านหลังนะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับเจ้าตัวแหนบแต้นะครับ หลายๆท่านอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันแหนบมันจะกระด้างไหมไม่นะครับเพราะว่าแหนบตัวนี้ของ Isuzu เนี่ยใช้เพียงแค่สามแผ่นแล้วก็วางไว้บนเพลาอีกด้วย ข้อดีของการใช้แหนบเพียงแค่สามแผ่นนั้นก็คือใช้จำนวนแผ่นแหนบน้อยนะครับแต่แผ่นด้านบนเนี่ย มีความยาวให้ความยืดหยุ่นนิ่มนวลเมื่อวิ่งรถเปล่านะครับแหนบด้านล่างๆก็จะมีขนาดที่หนาขึ้นนะครับรองรับน้ำหนักการบรรทุกใต้ท้องรถนะครับมีความสูงนะครับก้าวข้ามทุก อุปสรรคและสิ่งกีดขวางได้เป็นอย่างดีแน่นอนกันชนท้ายนะครับชุด built-in ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี กล้องมองหลังเป็น built-in นะครับมีมาให้พร้อมกับมือจับที่เป็นโครเมียม ชุดผ่อนแรงฝาท้ายไม่มีนะครับโช้คค้ำฝากระโปรงหน้าไม่มี <laughs> รอดูต่อไปนะครับแล้วก็ สำหรับคนที่รอในส่วนของเจ้าตัว เครื่อง สองจุดสอง นะครับอันนี้ก็ยังไม่ยืนยันนะครับถ้าพี่ต่ายจะยืนยันได้ก็ต้องเป็น ข้อมูลจากทางบริษัทนะครับที่ส่งให้เท่านั้นเราจะเอาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตไปยืนยันให้กับลูกค้าอันนั้นไม่ได้นะครับ อืมภายใน เดี๋ยวเปิดดูกันนะครับคลิปนี้เอาแบบ จบเลยตอนเดียว อีกที่นึงนะครับลูกค้าท่านใดนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากได้รถ อีซูซุ นะ สามารถติดต่อพี่ต่ายได้เบอร์โทรของพี่ต่ายนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ สอง นะครับทวนอีกหนึ่งรอบ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ สอง เพจนะครับต่ายอีซูซุบุรีรัมย์เพจสำรองเซลล์ต่าย เซลล์ต่ายสายห้านะครับ รอนะ นี่ไฟหน้าโฉบเฉี่ยวมากๆอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างนะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีตัวสัญญาณการขโมยมาให้นั่นก็แสดงว่าถ้าเราใช้กุญแจนะครับที่ไม่ใช่กุญแจของเขาเองเนี่ยมาไขเจ้าตัวรถจะไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับเป็นหนึ่งเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ช่วยลดโอกาสรถของท่านในการถูกโจรกรรมนะครับหลายๆท่านบอกว่าเอ้ย มันก็เอาได้ไหมนะครับมันก็เอาได้ไหมต่อให้มีโจรมันก็เก่งนะครับโจรเขาก็เลือกของที่ง่ายกว่านะครับระหว่างบ้านที่มีกุญแจล็อกนะครับกับบ้านที่เปิดประตูไว้คิดว่าโจรจะเข้าอันไหนเออนี่แหละครับง่ายๆยิ่งมีอุปกรณ์ถ่วงเวลาเยอะนะครับอาจจะมีคนไปเห็นเยอะโอกาสที่จะโดนโจรกรรมก็น้อยลงไปอีกอ่ะว่าไปนู่นนะครับประตูนะครับก็จะเป็นแผงสีดำทั้งหมดมาพร้อมกับเจ้าตัวมิอุระดีไซน์สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าเป็นสีดำ piano black ลำโพงนะครับมาสูงสุดแปดตัวให้เสียงที่กระหึ่มและก็เร้าใจและที่สำคัญชุดเครื่องเสียงนะครับสามารถปรับระดับเสียงปรับระบบเสียงได้ด้วยนะครับ บันไดข้างเห็นไหมที่พี่ต่ายบอกนะครับเหยียบแล้วก็ขึ้นไปภายในห้องโดยสารก็จะมีมือจับตรงนี้ด้วยพอขึ้นมาได้ปุ๊บนะครับลูกค้าก็จะมีการสัมผัสที่นั่งที่มีความนุ่มนะครับเพราะว่าเบาะของเขาจะเป็นเบาะหนังที่ดีไซน์ให้มีความนุ่มนวลมากเป็นพิเศษมาพร้อมกับรูเล็กๆนะครับนอกจากมีความสวยงามแล้วยังนะครับระบายอากาศได้ดีอีกด้วยหมอนรองศีรษะมีมาให้ทั้งสามตำแหน่งตรงนี้ถ้าไม่มีคนนั่งแนะนำเอาลงนะครับเพราะว่าเขาจะบังตำแหน่งของการมองกระจกของเรานั่นเองแล้วก็ ภายในที่เป็นผ้าบุหลังคานะครับจะมาพร้อมกับสีดำ ลำโพง surround sound นะครับอยู่ด้านบนไฟส่องสว่างก็มีมาให้ตรงกลางแล้วก็ด้านหน้าพลาดไม่ได้เลยนะครับกับเจ้าตัวที่แขวนสัมภาระที่อยู่ตรงนี้รับน้ำหนักสูงสุดได้สี่กิโลกรัมนะครับที่แขวนกระเป๋าก็ได้เข้าใจง่ายๆแอร์ด้านหลังที่ชาร์จแบตเตอรี่ที่เป็น Type C นะครับหรือ ยู เอส บี ซี นั่นเองมีมาให้โอ้ยช่องใส่เอกสารก็มีมาให้ทั้งสองช่องนะ บางทีเราไปดูของที่อื่นเฮ้ยทำไมมีมาให้ช่องเดียวนะครับ อีซูซุของเราไม่เหนียวเอาไปเลยสองช่องนะครับ ในราคาเพียงแค่ เก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าตัวนี้พับด้วยไฟฟ้านะ แล้วก็บริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับนี่เอาเริ่มจากพวงมาลัย multifunction หุ้มด้วยหนังมี cruise control ให้หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาดใหญ่เจ็ดนิ้วแสดงผลได้ชัดเจน บุนุ่มนะครับนี่กุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทมาพร้อมกับเจ้าตัว Immobilizer หน้าจอกลางบอกเลยนะครับเอาไปเลยแปดนิ้วใหญ่ๆพร้อมกล้องมองหลังสวิตช์ควบคุมกระจกสวิตช์ควบคุมแอร์นะครับหรูหราใช้งานง่ายมีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ถึงเป็นเกียร์ธรรมดานะครับแต่กระปุกเกียร์ออกแบบให้มีความสปอร์ตกระชับเข้าเกียร์ง่ายมาพร้อมกับผังบอกตำแหน่งเกียร์แบบชัดเจนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเขามีเจ้าตัวเกียร์ overdrive นะครับเกียร์ห้าแล้วก็เกียร์หก นี่เบาะคู่หน้านะครับสปอร์ตหรูหราน่านั่งปรับสูงต่ำได้นะครับในฝั่งของผู้ขับขี่ มาพร้อมเทคโนโลยี Coolmax นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลโดยรวมในส่วนของเครื่องยนต์เนาะเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Generation ที่สอง ส่วนยูโรนะครับเป็นยูโรห้าอ่ะกินเวลาไปมากแล้วเดี๋ยวไปก่อนดีกว่านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ